วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปดูหมูเด้งค่ะ
โอเค ไปกันเล
เย
ย
้
ตัวอะไรหาเจอไหม
ได้แล้ว
มีตุ๊กตาอยู่ข้างบนด้วยเพื่อนเรา
เอ้ยแพนด้าแดง ไปต่อ
อุ้ยถ่ายไหม
ไหน อันนี้ลิงเลย
อันนี้ลิง
อุ้ย เรื่องแบบนี้ชิงช้า
ลิงเลย
มันกระโดดชิงช้าเลย
ลิง คาปูชินกระหม่อมดำ
เด้อ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันทิ้งอ่ะ
มันกินไง
มันอิ่มหรือเปล่า
เนี่ย
พูดดูมันกินเลยฉัดเลย
ยำหนีมาหรอกมันกินยำมันกินถั่วแล้วมันแกะเปลือกแล้วนะ
แล้วมันก็พิง
ฉัดกินแบบลิงนะลิงกินไง ไหนหันมาเลย ฉัด หันลิงกินไงเออเออ ไป
ดูได้ลิงอยู่
อันนี้คือ ลีเมอร์หางแหวน ดู
กอดกัน
จะเล่นกับหนูหรือเปล่า อ่าตอนนี้เป็นฮิปโปแคะ หมูมะนาวกับหมูตุ๋นเพิ่งเพิ่งแต่งงานกันวะ ไปไหนนะ
ไปไหนนะแม่
ฮิปโป
อันนี้ฮิปโปแคะ
โอเค ตัวตัวนี้ไหม
ไปอยู่นั่น
ตัวที่หนูถือแล้วสิ
อันนี้คือชื่ออะไรอ่ะ ตัวเนี้ย
ก็เสียงแรง
อ๋อเขาแต่งงานกัน
นี่มีตัวไหน
ตัวนี้เป็นลูกของมันนี่
ฮะ
เป็นลูกของมัน
นั่นไงเห็นตัวมันไหม
ลูกเหรอใช่เหรอ
ใช่ โตไว้ แล้วอุ้มกันเลย
นี่ไงเขาเพิ่งแต่งงานกันได้ไงเธอนี่
ดูอัน underwater ไหม
หมูมะนาวกับหมูตุ๋นเพิ่งแต่งงานกันวันที่ยี่สิบสี่เดือนหนึ่ง ใช่ไหม
ไปดู
ใช่
ไม่ใช่เขาคือหมูตุ๋น
อันนี้หมูมะนาวกับหมูตุ๋นไม่ใช่หมูเด้งลูก ไป
แต่งงาน
ซึ่งเขามีตรงที่เขาเขาเนี่ยดูทางลงไปดูใต้น้ำ
นี่ไงนี่
เฮ้ยเฮ้ยจระเข้
เจออะไร <laughs> จระเข้
จระเข้จระเข้ลายดำเหรอ
จระเข้เคแมน
เคแมน
มันไม่ลงไปว่ายน้ำอ่ะ
มันต้องไปดูข้างล่างมันจะได้ ไปดูข้างล่างไหม
ไม่
เดี๋ยวเราลงไปดูใต้น้ำกัน อืมทางลงโลกใต้น้ำ เราจะได้เจอหมูเด้งไหมวันนี้วันฉัตร
เลยมันอยู่ข้างบน
นี่ไง
เฮ้ยมีปลาแล้ว
อันนี้มีปลานี่
เฮ้ยจ้าเอ๋ ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ย เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวนั้นที่มันหมุนๆนะ นี่ปลาเต็มเลย
ป๋า
เป็นเขามีอุโมงค์ใต้น้ำด้วยเด็ก นี่คือจระเข้ ไปเราไปดูอุโมงค์ใต้น้ำกัน มีตัวอะไรบ้าง อ๋อ ต้องรอให้มันกระโดดลงมานะมัน มันไม่ลงน้ำเลย เฮ้ยลงมาแล้วชา เออ เดี๋ยวมันหมุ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 นใช่ไหม มันหมุนหมุนเนี่ย <laughs> ชามันหมุนหมุนไงหมุนหมุนยังไง มันชามันหมุนหมุนยังไงหมุนยังไงเออหมุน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  นี่มันหมุนตัวนี้ เมื่อกี้เราไปดูอะไรมาเมื่อกี้เราไปดูหมูตุ๋นกับหมูมะนาวแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูสัตว์อื่นก่อนเนาะแล้วค่อยไปดูหมูเด้งต่อหมูเด้งนอนอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค ไปยัง
ไปเลยค่ะ ที่นี่มีของเยอะจัง
นี่หก นี่นี่นี่ ดูนะนั่นเดินไปดู
ทำไมมันถึงต้องมองทองอ่ะ
อันนี้คือ ลิงอูรังตัง นู่นฉาบมันนอนอยู่นู่น นู่น
ทำไมมันไม่มาปีนป่ายให้เรา
มันนั่งไงลิงเนอะ อ้วนไหม
พ่อวิถ้าอาหารมันตกอยู่ในน้ำอะ
มันก็ปล่อย ดูเคี้ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยค่ะดูดิ
สวนสัตว์ไปดูเสือนะคะ
งู เสือป่าค่ะใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เราจะไปไหนนะไปดูเลย
ไปดูเสือป่านะคะ
อืม
แล้วเราก็วนกลับไปดูช้างว่ายน้ำ
ในเสือป่าร้องไง <laughs>
พ่อทำไมมัน
ไหนดูอะไรตัวนี้ตัวอะไร นี่คือ เสือโคร่งอินโดจีน
เห็นไหม เห็นมันไหม มันไม่มีอะไรแต่มัน เข้ามานอนอยู่ตรงนู้นแหละ เขาน้องเพลไปตอน
นอนอยู่นู่นไงฉัด
อ๋อไอ้มังเป็นบ้าเหรอ
ค่ะ
นี่
ไปเราดูเข้าต่อไประวังล้มนะคะระวังล้ม
อันนี้อันเดียวกันหรือเปล่าไปดูช่องต่อไปนะ นู่นช่องนู้น
มองเห็นไหมอยู่ตรงต้นไม้นู้น
ไปดูใกล้ๆนะ นั่นแหละนอนอยู่นะ มันแอบตรงต้นไม้เลยฉัด
เฮ้ย
นู่นนู่นแอบตรงต้นไม้เนี่ยนะ
แอบ มันต้องแอบอะ
อ่ะ
เลียต้นไม้
มันพรางตัวนะ สิงโตขาว
น่าจะหันหน้ามาฝั่งนี้นะ
โอ้สิงโตขาว
เอาเป็นสิง
นี่หันมาแล้วหันมาแล้วชัดหันมาแล้วหนึ่ง
เฮ้ยพ่อสิงโตเด้
ตัวใหญ่ไหม
สิงโตตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตรงนี้คือ
นี่เป็น
เสือจากัวดำ
นู่นเห็นไหมสีดำๆตรงนู้นมันนอนหลับอยู่
ไหน
นู่นสีดำๆเห็นไหม
นู่นข้างในนู่น
ข้างบนเหรอ
นี่ตรงถ้ำนั่นมันสีดำๆ
ในถ้ำนั่นน่ะ
ดำดำปิ๊ด
สีดำเป็นผี
หือ
เราไม่ว่ามือได้อาบน้ำ
มันเป็นสีมัน
ไม่ได้อาบน้ำแน่เลย
นี่ เสือโคร่งอินโดจีนเหมือนกัน เหมือนเมื่อกี้นี้ แต่มันนอนเนี่ยเป็นช่วงเวลานอนของมันพอดี นี่ไงใช่ไหม โอ้ยคนเยอะเลย ดูมันมาหาใกล้ๆเลย
ตัวใหญ่ไหม
นี่คือเสือโคร่งขาว
นู่นเห็นไหม บังหมดแล้ว ชัดดูเสือ เออดูค่ะ
คนเยอะเลย
เนี่ย อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ตัวใหญ่ไหม
อ๋อเขาป้อนอาหารนะ ชาไปป้อนอาหารเสือไหม เดี๋ยวพ่อจับด้วย
เออมันนอนหลับอยู่
ไปดูก่อนไหมดูช้างตัวนี้ก่อน โอ้ยช้างกอดเดี๋ยวชัด ช้างกอดด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปใกล้อ่ะ ให้ไหมแค่ยื่นไปให้แม่จับให้ ให้อาหารช้างนะครับสามสิบบาท
เอาเอาเอาอันนี้หนูเอาก่อน
อันนี้พ่อถือให้มา พ่อถือให้เออโอเค
ไปให้ถังมาแล้วรอ
อันนี้เอาไปทีละอันอ่ะ ยื่น หนูจับอันตรงแข็งๆดิ
ฮะ มันรอแล้วเนี่ย
เออจับตรงแข็งๆ
กวักแล้วเขากวักรอแล้ว อาจับดีๆจับตรง
นำมาเธอพาให้นะ
เออ
ช้างหายใจเฉยมา
นี่มันหยิบไปเอง
เออมันหยิบไปเองเอาเร็ว เอาไปเร็ว เออเขาหยิบไปเองนั่นแน่โอเคเอา ชัดเอา นี่นี่นี่เออไปสองอันเลยโอเค เปลี่ยนตัวบ้างเลย อาชัดอ่ะเอาไปให้กับแม่นี่ ชัด นี่ ไปเออไปนู่นไปเดินตรงนู้นตัวนู้นบ้าง
เดินมา
ไปเดินกัน ชาร์จ เออ
哇，它的睫毛好长啊！
อืม
ยีราฟยีราฟตัวจริงมันเป็นอย่างนี้แหละยีราฟตัวจริงแต่ยีราฟตัวปลอมมันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้
โอ้ยช่วยจริง อืม เยอะไหมยีราฟ
ยีราฟ
อ้าวเขามีที่ให้นี่
เขาจะกินข้างล่าง
หืม
แต่เขาก็จะกินข้างล่าง
ใช่ไปให้ให้ไปเขาก็กินข้างล่างเหมือนเดิมแล้วลิ้นยาวๆเลยยีราฟ
น้ำหน่อย เฮียแคก ตัวนึงอีกตัวนึง เฮียแคก
ไหน เนี่ยมัน
เฮียแคกเฮียแคก
<laughs> พอแล้ว
เฮียแคกเฮียแคก เดี๋ยวเราจะไปตามหาหมูเด้งกันค่ะ
ไประวังรถระวังรถเดินไปเดินไป
นอนอยู่ที่เดิม
นี่ไงหมูเด้ง
เดี๋ยวค่อยรอ
ไม่เป็นไรก็รอดูนี่ไงเดินเข้าไป
แม่ปลุกลูกก็ไม่ตื่นเลยอ่ะ
ระวังโดนน้อง
ลูกไม่ตื่น
<laughs> อ่า หมูเด้งนอนอยู่ นี่ตัวอะไรฉัด
คาปิบาร่า
<laughs> คาปิบาร่า
ต่อให้คาปิบาร่า
นะ ก็ ไปไปดูเพนกวินกันต่อ
ตรงนั้นก็มีเต่า
ไปหมูเด้งนอนแล้วเราไปดูตัวอื่น
ตอนนี้หนูก็ให้อาหารเต่าดิเพราะว่าหนูไม่ตื่นก่อนลูก
แต่เขาไม่ได้ให้นี่ตรงนี้ก็มีนี่เต่าอ่ะชัด
ไม่ วันนี้มีเต่าไหมอ่ะ
นี่เต่าตัวเบ้อเร่อเลยนี่เห็นไหมนี่ นี่
อยากให้อาหารอ่ะ
อันนี้เขาไม่ให้ลูก อันนี้คือเต่า ซูคาต้า
ไม่มีหมดแล้ว ยังไม่หมดละ
ซื้อขนมให้เหรอลิงมันน้อง
ฉัดมีเต่าลิงด้วย <laughs> ฉัด
เต่าแบ่งลิงกิน
นี่ดูเต่าลิง <laughs> นี่เต่าเต็มเลย
เต่าแบ่งลิงกิน
ดูลิงมันมองตัว
ไหนอ่ะ
ตัวนู้น
ตัวไหนอ่ะ
ไปแล้วดูเต่าไป จริงๆว่าให้อาหารเต่าแล้ว
อยากให้อ่ะ
เห็นไหม ฮัลโหลคาปิบาร่า
อันกันเอง
คาปิบาร่างง
ทำไมงงอ่ะ
ทำอะไร งงกันเหรอนะฉัดพูดอะไรคะ ทำอะไรเป่าพัดลมให้คาปิบาร่าอย่ายื่นเข้าไปนะ ไป
คาปิบาร่าอยากกิน
ไปกันต่อ ไปครับเราไปดูเพนกวินกัน เขาให้อาหารได้ตลอดแต่ว่าพาเลทมันโชว์ไปแล้วไง ฉัดขึ้นไปเลยเหรอ นะจะให้อาหารเพนกวินใช่ไหมคะ
อันนี้จ้ะเลี้ยวมาเลยจ้ะพ่อพาน้องเลี้ยวมา
นี่นี่ไปทางนู้นไปทางนู้นเขาบอกไปทางนู้นก่อน
หนีบหางปลาแล้วหย่อนส่วนหัวให้นกนะครับพอนกงับแล้วปล่อยนะครับ
ไป ที่เป็นไหม
อืม ยัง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 
ปนก
มามัม
ยัง
เดี๋ยว
มัมมัม
เอายีบนิด
กินไหมนะกินไหมครับ
กินไหมคะ
เออกินในจานเลย
สงสัยจะอิ่มอ่ะ ไม่มีตัวกินเลยกินไหมมากินแล้ว เดินไปเดินไปเดินไป
กินไหม
เดินไปเดินไป
ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้หนูด้วยค่ะ บ๊ายบาย